Network Marketing เป็นธุรกิจที่เอาจุดเด่นของหลายๆธุรกิจที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเอาจุดดีของทุกอย่างเอามาอยู่รวมกัน เราทำหน้าที่เล็กๆของระบบเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเราเอง ซึ่งมันมีระบบให้เราอยู่แล้วเราทำในส่วนของ Marketing ไม่ใช่เซลล์เรียกว่าทำการตลาดดังนั้นธุรกิจเครือข่ายเปรียบเสมือนยารักษาโรคสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนอนาคตตัวเอง ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนสูงเพียงแค่คุณสละเวลาของคุณในการทำงานนิดนึง โดยที่เราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครด้วยเพราะเราคือเจ้าของธุรกิจ ไม่ต้องไปมีร้านค้าให้วุ่นวายและที่สำคัญคุณสามารถขยายสาขาขยายแฟรนไชส์ได้อย่างไม่มีลิมิต ขยายที่ทุกที่ทุกเวลาตรงไหนก็ทำได้ครับ ผลลัพธ์คืออิสรภาพเที่ยวต่างประเทศมีรายได้อย่างไม่ขาดสายอีกทั้งยังเป็นมรดกให้ลูกหลานสานต่อได้อีกนะครับ ดังนั้นงานของธุรกิจเครือข่ายหรือ Network Marketing คือทำการตลาดสร้างคนหาผู้ร่วมธุรกิจ คนที่มาทำกับเราเนี่ย เขาก็สามารถมีรายได้เหมือนกับเราด้วยสร้างรายได้เหมือนกับเราด้วยและก็มีอิสรภาพเหมือนกับเราด้วยนี่แหละครับเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย เมื่อก่อนธุรกิจเครือข่ายอาจจะมองในแง่ที่ลบ แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ ทุกคนรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายดีสามารถสร้างอิสรภาพได้ ทุกวันนี้มีธุรกิจเครือข่ายเกิดใหม่ทุกๆปีนะครับ หากเราเลือกบริษัทที่ผิด เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับบริษัทใหม่ทุกปีเหมือนกัน เป็นบริษัทไปเรื่อยๆไว้เลยครับ นี่แหละครับเหตุผลที่หลายคนถึงเข็ดขยาดกับธุรกิจเครือข่ายลงทุนไม่ไหวแล้วหมดเงินไปกับหลายบริษัทแล้ว ดังนั้นเราต้องไปวิเคราะห์ถึงว่าถ้าเราจะทำธุรกิจเครือข่ายเพื่ออนาคตจริงๆอ่ะธุรกิจเครือข่ายที่น่าทำเนี่ย เป็นธุรกิจแบบไหน การที่เราจะเลือกธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จ ต้องเลือกที่เปิดใจง่าย ไม่ใช่เลือกที่หลอกคนง่ายครับ เราอย่าไปตื่นเต้นกับรายได้ของคนที่เขาแนะนำว่า โอ้ยเขาทำมารายได้เท่านู้นเท่านี้เพราะธุรกิจเครือข่ายอ่ะถ้าเราทำเรามีองค์กรอ่ะได้เงินทุกที่ครับ แต่ถ้าไม่มีองค์กรนะหรือไม่ทำเลยเนี่ยถึงบริษัทจ่ายเงินเป็นพันล้านเราก็ไม่ได้เงิน ดังนั้นถ้าเราจะเติบโตจริงๆอ่ะ คุณต้องตัดเรื่องแผนการตลาดทิ้งออกไปให้เหลือแต่สินค้า ถ้าเมื่อไหร่คุณชอบสินค้านั้นโดยไม่มีเรื่องผลประโยชน์เรื่องแผนการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณทำได้แน่นอนครับเรียกทำระยะยาวด้วย การที่เราเชิญคนมาร่วมธุรกิจให้เขาลงทุนอ่ะ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนอ่ะคุณคิดว่าแนะนำคนมาลงทุนแบบไหนอ่ะง่ายกว่ากัน แน่นอนลงทุนต่ำนำเสนอธุรกิจง่ายกว่าถูกไหมครับเพราะการลงทุนต่ำนั่นหมายถึงคุณจะคืนทุนเร็วและสามารถทำกำไรได้ง่ายๆ และที่สำคัญสุดทำธุรกิจทั้งทีต้องเปิดเผยครับมีชื่อไม่ใช่หลอกคนคนที่เขามาฟังเนี่ยเขาอยากทำแค่ไหนเขาก็ไม่ทำครับ เพราะยังไม่ทันจะสมัครเลยก็หลอกกันแล้วจะให้เขามาทำธุรกิจแบบหลอกคนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้อีกเลยฮะหลายคนทำไม่ได้ถ้าเขามาทำธุรกิจกับเราแบบสบายใจเขาก็ทำธุรกิจแบบสบายใจแล้วก็อยู่กับเรายั่งยืนครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมไม่ห่วงคนที่มีรายได้สูงๆรายได้เยอะๆนะครับเพราะคนกลุ่มนี้เขาอยู่ได้แล้ว ผมเป็นห่วงคนใหม่เช่นว่าไม่ต้องรักษายอดทุกเดือนนะครับเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าซื้อแล้วซื้ออีกรายได้ยังไม่ทันเกิดเลยบังคับให้ฉันซื้ออีกแล้ว ไม่นานครับไปไม่รอด และถ้าเขาไม่ต้องห่วงซื้อของทุกเดือนล่ะเขาเอาเวลาไปทุ่มเทในการขยายธุรกิจทำการตลาดเขาก็สามารถมีรายได้ได้เหมือนกันนะครับ บางคนสงสัยว่าไม่ซื้อของอ่ะจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายมันมีวิธีครับเหมือนเราเป็นเซลล์ไงฮะเราสามารถหาลูกค้าให้บริษัทได้ไหมครับ บริษัทมียอดเราก็มีรายได้เหมือนกัน สำคัญกว่านั้น เราควรเลือกธุรกิจระยะยาว ธุรกิจระยะยาวนั่นหมายถึง คนเข้ามาทำเพราะชอบสินค้า แล้วก็ค่อยพัฒนาเรียนรู้การทำธุรกิจถึงบางคนยังไม่อยากทำธุรกิจแต่ก็ยังเกาะอยู่กับสินค้า อยากใช้สินค้าอยากอยู่กับเราไปตลอดนี่เลยครับคือความมั่นคงของธุรกิจ และเราควรเลือกบริษัทไหนดีครับ ควรเป็นบริษัทนานาชาติเพราะความมั่นคงสูงกว่า คุณสามารถทำธุรกิจที่ประเทศใดๆก็ได้ที่บริษัทเปิดดำเนินการและยังได้ความสนุกอีกไปเจอเพื่อนใหม่ทั่วโลกเลย บางบริษัทเขาไม่อนุญาตให้คนใช้อินเทอร์เน็ตในการทำธุรกิจเพราะว่าผู้นำบริษัทนั้นน่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตดังนั้นอย่ามีใครมาเอาเปรียบฉันฉันอุตส่าห์ไปจัดประชุมเองทุกจังหวัด แล้วคุณล่ะครับคุณสามารถเดินทางไปจัดประชุมแต่ละจังหวัดได้หรือเปล่าครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าเดินทางเท่าไหร่ค่าที่พักเท่าไหร่ แต่บางบริษัทอนุญาตให้ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับแต่บริษัทนั้นเปิดศูนย์ทั่วไทยเลยถามว่าใครจะมาสมัครกับคุณครับก็ศูนย์อยู่ข้างบ้านเขาว่าเขาเดินไปที่ศูนย์สมัครกับใครก็ได้ที่ศูนย์ไม่ดีกว่าแล้วครับ ระบบของบริษัทต้องสอดคล้องกับการทำงานเราด้วยบริษัทเปิดระบบจัดส่งที่สมบูรณ์แบบไม่ดีกว่าแล้วครับโอนเงินปุ๊บเรียกว่า หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ของแล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นการมีเว็บไซต์ในการทำธุรกิจ จึงมีความสำคัญมากๆนะครับ ช่วงแรกที่เราทำธุรกิจอ่ะเราแนะนำคนรอบข้างคนที่เรารู้จักแล้วถ้าคนรู้จักเราหมดล่ะครับหรือคนที่มีเพื่อนน้อยๆจะทำยังไงครับ การมีอินเทอร์เน็ตเราสามารถทำงานกับคนทั่วประเทศไทยได้เลย ทำงานกับคนที่เราไม่รู้จักได้เปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จักเป็นคนรู้จักหาคนที่มีความฝันเหมือนกับเราหาคนที่มีความมุ่งมั่นเหมือนกับเราเรียกว่าใจตรงกันชอบอินเทอร์เน็ตเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบการรบนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เปรียบเสมือนเราเอาดาบไปฟันกัน แต่ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตอะเปรียบเสมือนปรมาณูนะครับมันแทรกไปทุกอณูของอากาศ หรือว่าแต่เคาะประตูบ้านนะอยู่ห้องนอนยังเข้าถึงเลย เรื่องสุดท้ายเราเลือกบริษัทที่ประชุมสัมมนาท่องเที่ยวทุกอย่างฟรีครับ หลายๆธุรกิจต้องเสียบัตรเข้าประชุมหนึ่งร้อยบาทบ้างสามร้อยบาทบ้างห้าร้อยบาทบ้าง มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายทุกๆครั้งที่มีการประชุม กว่าคุณจะเติบโตหมดเงินซะก่อนครับ ก่อนที่จะทำน่ะลองสอบถามคนแนะนำคุณก่อนสิครับว่าการประชุมทุกรอบฟรีหรือเสียเงิน บางธุรกิจจัดงานสัมมนาสองวันสามวันเสียค่าบัตรเข้างานหลายพัน ถ้าจัดงานในจังหวัดที่คุณอยู่ก็ดีไป ขับรถปลื้ดเดียวถึงเย็นก็กลับบ้านได้ แต่ถ้าจัดคนละจังหวัดล่ะครับคุณต้องไปหาโรงแรมนอนเองอีกนะครับเป็นภาระคุณอีก ธุรกิจที่มาจากต่างประเทศเนี่ยบริษัทจะมีทริปสัมมนานานาชาติละในต่างประเทศไปพบเพื่อนร่วมธุรกิจเดียวกันที่ทำอยู่ประเทศอื่นมันสนุกตรงนี้ คุณทราบไหมครับว่าเกือบทุกบริษัทต้องออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปสัมมนาเองต้องไปหาโรงแรมนอนเองไปหาอาหารทานเองและบางครั้งต้องเสียค่าลงทะเบียนเข้างานประชุมอีกนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ เงินที่คุณหามาทั้งหมดหมดไปกับค่าตั๋วเครื่องบินค่าอาหารค่าที่พักบางคนเป็นหนี้เป็นสินแทนที่จะได้เงินกลับหมดเงินกับเรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ไปก็ไม่ได้ downline เราไป หลายคนเอารูปมาอวดครับลองถามเขาดูสิครับว่าไปฟรีหรือเสียเงิน หรือเขาบอกว่าฟรีฟรีแล้วเสียค่าลงทะเบียนหรือเปล่าครับเหมาทัวร์ไปหรือเปล่าครับถามให้ละเอียดนะครับ ทำทั้งทีต้องเลือกที่ฟรีสิครับ มีบริษัทเดียวครับที่ฟรีผมกล้าบอกเลยคือ Oriflame ธุรกิจเดียวที่ลงตัวครับและ Oriflame จะเป็นธุรกิจสุดท้ายของคนที่อยากทำธุรกิจเครือข่าย เรามาดูกันครับว่า Oriflame เนี่ยเป็นใครมาจากไหน แล้วถ้าเราทำ Oriflame เนี่ย Oriflame ให้อะไรแก่เราบ้าง